ถิงถิง
อ้าวทอมนี่
ใช่ผมเองคุณยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันที่นี่
ใช่บังเอิญมากเลย
แล้วนี่คุณจะไปไหนเหรอ
พอดีว่าฉันอาจจะไปบริษัทข้างหน้าบริษัท ที จี Media
แล้วคุณจะไปทำอะไรอ่ะแต่เอ๊ะดูจากการแต่งตัวแล้วคงไปสมัครงานสินะแล้วสมัครงานตำแหน่งอะไรอ่ะ
ไม่ใช่พอดีฉันมีนัดเซ็นสัญญากับลูกค้า
อ้าวเหรอคนเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะพอดีผมก็จะไปบริษัท ที จี Media เหมือนกันไปสิเดี๋ยวผมไปส่ง
จริงเหรอ
จริงขึ้นรถสิ
ขอบคุณนะ
นี่คุณคิดจริงเหรอว่าผมจะไปส่งคุณอ่ะ
นี่คุณหมายความว่าไง
เห็นผมมีเงินหน่อยอ่ะก็เลยยอมให้ผมไปส่งคุณที่เมื่อก่อนผมบอกจะไปส่งคุณอ่ะคุณจำได้ไหมว่าคุณปฏิเสธผมยังไง
นี่คุณ
เรื่องผมทำไมเมื่อก่อนผมตามจีบคุณแทบตายคุณไม่เคยคิดที่จะสนใจผมถ้าเป็นหญิงสวยเลือกได้ตอนนี้เห็นผมดูดีขับรถหรูหน่อยทำมาเป็นสนใจเฮ้อฝันไปเถอะจะได้ขึ้นรถผมอะ
คุณถิงครับนี่คือโปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้ครับ
โปรเจกต์เนี้ยฉันได้ดูคร่าวๆไว้แล้วบริษัทเราอ่ะก็สนใจโอเคค่ะบริษัทเรายินดีร่วมงานกับบริษัทคุณ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้บริษัทเล็กๆของผมได้ดูแลครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
คุณท็อปที่นัดไว้จะมาเซ็นสัญญาใช่ไหมครับเดี๋ยวเชิญทางนี้หน่อยครับ เชิญทางนี้ครับ เดี๋ยวเชิญคุณท็อปนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ขอบคุณครับ บริษัทใหญ่แบบนี้สิถึงจะเหมาะกับฐานะอย่างฉัน สบายจริงๆเว้ย เอ๊ะที่แท้คุณก็มาเซ็นสัญญาที่นี่นี่เอง
ใช่ว่าแต่นายอ่ะนัดไว้กี่โมงอ่ะ
<laughs> ดูจากสารรูปการแต่งตัวแล้วอ่ะขนาดมาบริษัทยังเดินมารถดีๆสักคันยังไม่มีปัญญาซื้อขับในฐานะคนรู้จักอ่ะจะบอกอะไรให้นะอย่ามาทำขายหน้าตรงนี้รีบใส่หัวกลับไป เฮ้คุณมองแบบนี้หมายความว่าไง
สวัสดีครับบอส เอาบอสเซ็นสัญญากับคุณตีเสร็จแล้วเหรอครับนี่คุณท็อปครับที่นัดไว้จะมาเซ็นสัญญาครับ
คุณคุณคุณคือบอสเหรอ
ใช่ครับคนนี้บอสครับ
บอสครับคือเมื่อกี้ผม
หยุด นี่คือถิ่นของฉันฉันมีสิทธิ์จะห้ามหรือให้ใครพูดก็ได้
ครับคุณพูดมาเลยครับ
ท็อปเมื่อก่อนที่ฉันปฏิเสธคุณอะไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณจนแต่เป็นเพราะว่าฉันน่ะไม่ได้รักคุณฉันเลยไม่อยากให้ความหวังคุณ และที่สำคัญน่ะคุณน่ะควรรู้จักให้เกียรติคนอื่นด้วย
คือผม
พอเถอะเลขา ส่งแขก
เชิญครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ